เฮ้ย การเดินทางอันยาวไกล ควรมีใจตั้งดังเต่าไม่ไหวหวั่น เจตจำนงการต่อสู้อยู่คงกระพันกวาดล้างแปดว่างเปล่า เฮ้ย เฮ้ย ท่านผู้อาวุโสดูเหมือนว่าข้าน้อยจะไม่เข้าใจความหมายที่แท้จริงของแปดว่างเปล่านะ อาชืบนี่แน่กระโดด เฮ้ยแปดว่างเปล่า ฟาดฟัน เฮ้ยเฮ้ย เอ๋ เฮ้ย มันใช้พลังมากเกินไป พลังปานแท้จริงของข้านั้นแทบจะหมดเลยล่ะ เฮ้ย เหนื่อยชะมัดเลย นี่เจ้าไม่ได้นอนทั้งคืนเลยอย่างนั้นเหรอ คือว่าการฝึกฝนวิชาด้วยการขุดดินน่ะ มันไม่ก้าวหน้าสักเท่าไหร่เลย ข้าก็เลยออกมาฝึกข้างนอกแทนน่ะนะ <laughs> เฮ้ย ข้านอนไม่หลับตั้งหากล่ะ จึงออกมาฝึกวิชา ที่สำคัญแล้วข้าน่ะ ไม่ค่อยง่วงเลยนะ <laughs> ไม่ง่วงนะไม่ง่วง แหม เจ้าดูคึกคักมากเลยนี่ ข้าจะพาเจ้าไปยังสถานที่แห่งหนึ่งก็แล้วกัน ฮะ ที่ไหนกัน ไปถึงเจ้าก็รู้เองแหละ นี่ท่านอาจารย์ ท่านมีอะไรรบกวนในใจท่านหรือไม่ ใครทำท่านกัน ตาข้างใดของเจ้ากันถึงมองว่าข้ามีบางอย่างในใจ ข้าเห็นมันด้วยตาทั้งสองข้างของข้านี่แหละ เห็นว่าคิ้วของท่านนั้นขมวดคล้ายกับหนอนเลยละ <laughs> เฮ้ย เจ้านี่ช่างสังเกตดีนี่ เจ้าเคยได้ยินเกี่ยวกับกายวิญญาณลึกลับหรือไม่ ข้ารู้ พันปีจะกำเนิดสักครั้งใช่ไหมครับ อีกไม่นานจะมีการประลองครั้งใหญ่ของทั้งสามสำนัก กายวิญญาณลึกลับของสำนักเจิงหยางนั้น จะทำให้สำนักเฮิงหยวนของเราพ่ายแพ้ไม่เป็นท่า แพ้ชนะก็เป็นเรื่องธรรมดาไม่ใช่เหรอ จะว่าไปจะมานั่งกังวลก็ไม่มีประโยชน์อันใดหรอก เฮ้ย นี่เจ้ารู้อะไรหรือเปล่า สิ่งที่ข้ากังวลก็คืออนาคตของเฮิงหยวนยังไงล่ะ อ๋อฮะทำไมอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย เจ้าไม่ได้รู้สึกถึงความเข้าใจของกายวิญญาณลึกลับเลย กายวิญญาณลึกลับนั้นไม่ได้เป็นภัยกับสำนักเฮิงหยวนโดยตรงเท่านั้น และถ้าอีก100 ปีข้างหน้าล่ะ กายจิตวิญญาณลึกซึ้งอีก100 ปีข้างหน้านั้น จะต้องเป็นสิ่งมีชีวิตที่เหนือกว่าคนทั้งมวลอย่างแน่นอน หนึ่งวังสามสำนักจะหาคนเทียบเคียงนั้นไม่มีเลย ฮะ เก่งขนาดนั้นเลยอย่างนั้นเหรอ สำนักเฮิงหยวนของเราคิดจะลอบสังหารผู้ครองกายวิญญาณลึกลับอย่างนั้นเหรอ หา เจ้าคิดว่ายังไงล่ะ เฮ้ย ไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง <laughs> ทำไมล่ะ สายเลือดที่ได้รับจากฟ้าดินไม่ได้เป็นทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นที่สูงกว่าคนทั่วไปเท่านั้น เส้นทางการบ่มเพาะยาวไกลยิ่งนัก ใครจะสามารถบอกได้ว่าผู้ครองกายวิญญาณลึกลับจะไปถึงจุดสูงสุด ไม่มีใครรู้ได้ตราบที่ยังไม่ถึงที่สิ้นสุด หากเกรงกลัวกายวิญญาณลึกลับก็เท่ากับสูญเสียจิตใจของผู้บ่มเพาะที่แสวงหาจุดสูงสุด แล้วจะก้าวไปข้างหน้าเผชิญกับขวากหนามบนเส้นทางของผู้บ่มเพาะได้ยังไง แหมข้าดีใจมากนะที่เจ้าคิดเช่นนี้ แล้วสำนักเฮิงหยวนของเราจะลอบสังหารกายวิญญาณลึกซึ้งหรือไม่ ก็อาจจะนะ เรื่องอนาคตของสำนักน่ะไม่อาจละเลยได้ บางครั้งผู้บ่มเพาะอย่างเราก็ต้องรักษาคุณธรรมไว้ให้มั่น แต่การทำผิดสำนักก็เป็นเรื่องที่จำเป็นไม่แพ้กัน บางคำพูดรู้สึกได้ แต่การเอามาเดิมพันไม่ได้ สำนักจะก้าวสู่จุดสูงสุดได้นั้น การนองเลือดและการกระทำผิดเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เช่นกัน เฮ้ยช่างเถอะ ไม่ต้องพูดแล้ว นี่ไม่ใช่สิ่งที่เจ้าควรจะมาสนใจนะ อีกหลายวันข้างหน้าจะต้องฝึกฝนที่นี่ แต่ที่นี่มันที่ไหนกันล่ะครับ อาจารย์ท่านคงไม่ล้อเล่นหรอกมั้ง เอ๋ย ที่นี่มันมีแต่จิ้งจอกวายุเต็มไปหมดเลยนี่ ความแข็งแกร่งของมันนั้นพอๆกับระดับยางที่แท้จริงของผู้บ่มเพาะเลยนะ และยังมีร่างกายที่แข็งแกร่งและรวดเร็วมาก ถ้าในข้าฝึกที่นี่เฮ้ยข้ายังจะมีชีวิตรอดกลับออกมาได้อยู่อีกเหรอฮะ ในเมื่อมันเป็นการฝึกปีศาจเจ้าก็ควรจะรู้อยู่แล้วนะ การที่ข้าให้เจ้าต่อสู้กับเฟิงหญิงบนยอดเขายูหนูนั้น ก็เพื่อให้เจ้าได้เรียนรู้ถึงความมั่นคงของจิตใจตั้งมั่นที่ไม่เสื่อมคลาย และการต่อสู้กับจิ้งจอกวายุที่นี่ก็เพื่อฝึกฝนความเร็วของเจ้า และแน่นอนไม่ว่าจะเป็นการสู้กับเฟิงหญิงหรือจิ้งจอกวายุเจ้าก็ต้องตกอยู่ในความกดดันเพื่อกระตุ้นศักยภาพของตัวเองให้มากที่สุด มันก็จริงนะ แต่ว่า พูดมากปากเหม็นนี่ถีบเลย เอ๊ะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย เกือบไปแล้วไง บ้าเอ้ยนี่ข้าถูกสตรีบ้าจับโจรมาอีกแล้วเหรอเฮ้ย ฮะนี่มันอะไรกัน จิ้งจอกวายุเต็มไปหมดเลยไม่ใช่เหรอเฮ้ย เฮ้ย อะไรกันเร็วมาก ความเร็วน่ากลัวเกินไปแล้วเฮ้ยชื่อเฉียว เฮ้ยเยอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยประสบเอ้ย เฮ้ยแม้ว่าจะไม่ตกอยู่ในผลของวงแหวนเจ็ดดาราเงาจันทราก็ตามเฮ้ยข้าก็ไม่อาจสามารถตามความเร็วของจิ้งจอกวายุได้ทัน ดีละข้าขอลงมือสุดแรงเกิดเลยก็แล้วกัน ค่ายกลดาบเทียนถัง ฮะมาเลยจะพวกหมาบ้าเอานี่ไปกิน ฮะหาเกินไปแล้วมันหลบค่ายกลเทียนถังของข้าได้อย่างนั้นเหรอเฮ้ยเฮ้ยถ้างั้นเอานี่ไปกินฝ่ามือสายฟ้า เฮ้ยหมาบ้าพวกนี้มันรวดเร็วเกินไปแล้วเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย นี่ท่านไม่พูดอะไรหน่อยเหรอช่วยชี้แนะข้าสักหน่อยสิฮะ มีแค่4 คำตั้งสมาธิให้มั่นคง เฮ้ยนี่มันแค่วันแรกจะไม่ต้องรีบร้อนเกินไปฮะฮะแค่นั้นอย่างนั้นเหรอเฮ้ยนี่ไม่เรียกว่าคำชี้แนะหรอกนะเฮ้ยอ๋อและก็ข้านี่น่ารีบร้อนไม่ใช่เพราะว่าท่านหรอกเลอที่ทำให้ลูกศิษย์ของท่านกำลังจะถูกฉีกออกไปชิ้นๆนะฮะเฮ้ยเยบ้าเอ้ยหาพูดอะไรนะได้ยินนะ เฮ้ยข้ามั่นใจว่าเจ้าต้องได้อะไรกลับไปแน่ไม่งั้นข้าจะพาเจ้ามาที่นี่ทำไม เฮ้ยแค่มันยังไม่ถึงเวลาเท่านั้นเอง ฮะฮะไม่ถึงเวลาอย่างนั้นเหรอหมายความว่ายังไง เฮ้ยไม่ต้องกังวลไปศิษย์เอ๋ยจงจำเอาไว้ว่าจงอยู่ให้นานที่สุดเท่าที่เจ้าจะทำได้หนุ่มน้อยยิ่งกดดันมากเท่าไหร่เจ้าก็ยิ่งก้าวหน้าได้เร็วเฮ้ยนี่มันบัดซบจริงๆเฮ้ยมีใครสอนศิษย์แบบนี้บ้างไปถูกรุมยำเพื่อฝึกฝนเนี่ยนะเฮ้ยข้ากราบนางเป็นอาจารย์เพื่ออะไรกันแน่เฮ้ยฮะเข้ามาอีกแล้วเหรอ แย่ๆกูจะกัดมึงอ่ะ อีไปลงนรกซะ <laughs> หากเจ้าต้องการกินของอร่อยก็มีแต่เจ้าต้องเคี้ยวอาหารของเจ้าเองเท่านั้นรอคนอื่นเคี้ยวอาหารแล้วเมื่อไหร่เจ้าจะได้ลิ้มรสอาหารล่ะฮะ กัดมันกัดมัน ฮะฮะเฮ้ยเฮ้ยเกือบไปแล้ว เออฮะโอ้ยเจ็บเจ็บ เอ้ยนี่เจ้าฟื้นแล้วเหรอโอ้ยยังเจ็บอยู่เลยอ่ะมาพูดถึงความรู้สึกตอนที่สู้กับจิ้งจอกวายุกัน เจ้าคิดว่าความเร็วของเจ้าช้ากว่าจิ้งจอกวายุเพราะอะไร เพราะระดับพลังต่างกันเกินไป ที่จริงแล้วเจ้าสามารถทำให้มันช้าลงได้นะโอ้โอ้จริงเหรอเฮ้ยท่านอาจารย์ปวดชี้แน่ ฮะง่ายดายยิ่งนักเจ้าก็ทำตัวเองให้เร็วกว่าพวกมันซะสิความเร็วของพวกมันก็จะช้าลงเองนั่นเป็นเรื่องธรรมดาไม่ใช่หรือไง แต่ว่าความเร็วของข้าตอนนี้ถึงขีดจำกัดแล้วนะ ชิดูเหมือนว่าเจ้ายังได้รับแรงกดดันไม่มากพอนะ งั้นก็ต้องไปลุยฝึกปีศาจกันต่อเอาละไปได้แล้วเฮ้ยปล่อยข้าปล่อยข้านะเฮ้ยท่านจะทำอะไรนะ เฮ้ยแล้วข้าพูดผิดตรงไหนกันเอ้ยนี่ท่านเสียสติไปแล้วหรือยังไงปล่อยข้านะ หุบปากซะ แล้วค่อยมาคุยกันใหม่ เฮ้ยน้องปีศาจเอ้ย เฮ้ย เฮ้ยไอ้พวกบ้าไอ้พวกบัดซบ เฮ้ย ถอยไปซะ เฮ้ยหมดสภาพเลย9 วันต่อมา เฮ้ย เจ้ารู้หรือไม่ว่าทำไมข้าถึงปล่อยให้เจ้ายากลำบากโดยไม่ชี้แนะอะไรเจ้าเลย เฮ้ยเอ้ยแล้วข้าจะไปรู้เหรอเฮ้ย ความรวดเร็วของเจ้าที่ฝึกอยู่นั้นไม่เกี่ยวกับการบ่มเพาะ วิชาฝึกฝนร่างกายของเจ้านั้นทรงพลังมากแต่ก็ลึกลับมากเช่นกัน หากเจ้าฝึกฝนมันมากจนเกินไปเจ้าก็จะไม่ใช่คนควบคุมมัน แต่มันจะควบคุมเจ้าแทน ความรวดเร็วเป็นวิถีของเต๋าวิถีแห่งความเร็วเป็นวิถีแห่งมนุษย์แต่มันไม่ใช่วิธีการเป็นมนุษย์วิถีแห่งมนุษย์แต่ไม่ใช่วิธีการเป็นมนุษย์เฮ้ยพูดเองงงเองนะเนี่ย ความเร็วเป็นอนันต์ไร้รูปร่างดังเงาผัวผันกันไม่สิ้นสุดเป็นได้ดังใจนึก ผันเงามายาช่างเป็นวิชาที่ลึกลับจริงๆความลึกลับของมันนั้นทำให้ข้ากลัวที่จะตั้งคำถามถึงความหมายที่แท้จริงของมันเฮ้ย เพราะความลึกลับนี้เองที่สร้างวังวนความหวาดกลัวให้แก่ข้าไม่กล้าออกไปนอกกรอบของมัน เพราะงั้นข้าก็เลยวนเวียนอยู่ในวังวนนี้ตั้งแต่ต้นไม่รู้จบ เฮ้ยข้าจะต้องออกไปจากวังวนนี้ให้ได้